ที่มึงเข้าใจว่ากูฟาร์มมาแบบโคตรนานไอ้เพราะว่าไอตัวคู่มันก็หาไม่ง่ายอะหาไม่ง่ายเสร็จปุ๊บล่าก็ยากตีก็ลำบากอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วแบบ ไอ้เชี่ยแล้วกูหามาตั้งนานกูได้มา6อันอะแล้ว6อันมันคืออะไรคือถ้าเกิดอยากได้ skill อะมันต้องเอาไปรวมเป็น void feather ซึ่ง void feather คือการเอา
อืม
ขนนก3อันอะไปผสม
อืมใช่
เท่ากับว่ากูได้มา2อันอะกูได้มา2 skill อะยี่กูฟาร์มแบบหลายชั่วโมงไงเหี้ย แล้วพอลงไปอ่ะกูยังไม่ทันได้ลิ้มรส skill เท่าไหร่เลยอ่ะไอ้เหี้ยแม่งฆ่ากูแล้วไอ้สัตว์มันเอาไปมันแย่งกูไปกินไหนไอ้เหี้ย
เฮียมากอ่ะ
ไม่ไหวอ่ะและนั่นก็คือความอัดอั้นทั้งหมดในใจของผมนะครับเอาละครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Rune Slayer นะครับก็หลังจากที่คราวที่แล้วเล่น deepwoken ไปนะครับก็เจอกับเหตุการณ์ที่ค่อนข้างน่าเศร้านะครับทีนี้ผมก็เลยแบบการหาเกมอื่นเพื่อพักใจนะครับก็เพื่อนของผมเล่นเกมนี้อยู่พอดีก็เลยโอเคลองเข้ามาเล่นดูสักหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับ
ตัวเรียกมึงฆ่ามังกรให้ได้ได้แหวนในตำนาน แล้วล่อมังกรไปตรงถ้ำอ่ะแล้วมันก็ควิปตัวออกมาแล้วก็ยิงมังกรฟรีอ่ะจนกว่ามันจะตายมันจะได้แหวนระดับตำนานที่ตีดูดเลือดมาเว้ยมันได้รับได้แค่ครั้งเดียวในเกมอ่ะไม่ถ้ามึงผ่าน tutorial ก็ไม่มี drop แล้วอ่ะ จุด spawn คือโรงแรมสมมติถ้ามึงย้ายเมืองมึงมาคุยที่โรงแรมมันจะย้ายจุด spawn ให้กูเป็น hunter rank D แล้วไอ้สัส
แรงดีอะ
มึงเป็นแค่ rank E ไอ้คนมึงไม่มีสิทธิ์แม้แต่มองหน้ากูด้วยซ้ำไม่เคย
ไอสัตว์ต่างกันแค่ไม่เท่าไหร่เองไอ้เหี้ย ไอสัตว์แรงเอ็กเข้ามาคุย
ต่างไปเท่าไหร่วะ
เออ ผมก็ทำการ tutorial ไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งไปเจอกับมังกรตัวที่เพื่อนผมว่า โอ้ตรงนี้มันเหมือน boss fight โอ้โหเนี่ยไอ้เหี้ย มังกรแม่งเหมือนไอ้ยืดเลยเหมือนเนซี่เลยไอ้เหี้ย โอ้โหแม่งติดตามด้วยเนี่ยโอ้
ล่อมาตรงให้มันติดถ้ำ แล้วหล่อยมัน
ถ้ำไหนวะมันมีถ้ำด้วยเหรอ
ไอ้มันถ้ำมันจะเป็นจุดที่มันติด กูจะพูดยังไงดีเนี่ยช่างมันเถอะ
โอ้ยกูยังไม่ทันได้เดินด้วยซ้ำว่ะไอ้เชี่ยไอ้เติ้ลเอาอะไรยิงอ่ะ
อ๋อกูลืมมึงบอกไปเริ่มมาให้เลือกตัวธนูก่อนแล้วธนูยิงมันล่อติดถ้ำแล้วธนูยิงเสร็จแล้วมึงก็ลบเอาแหวนตำนานไปเก็บไว้ในคลังแล้วก็ลบตัวละครสร้างใหม่เล่นเลยที่อยากเล่น
โอ้ยไอ้เชี่ยมันพ่นไฟ ไอ้เชี่ยแล้วอย่างงี้เออนี่ไงกูเจอจุดติดแล้วแต่
ใช่ แต่
ไม่มีธนูอะดิ
เออใช่
ไอ้เชี่ยแล้วกูจะเอาดาบฟันยังอย่าวะงั้นเลยเติ้ลไอ้เชี่ยกูจะเข้าถึงตัวมันยังไม่ได้เลยเมื่อกี้เนี้ย
เล่นใหม่
มันพ่นไม่หยุดเลยเชี่ย
ล่อไปจุดติดแล้วธนูต่อยอ่อยไว้เพื่อเอาแหวนดูดเลือด
เนี่ยยิงไข่มันได้เลยตอนเนี้ย <laughs> ไม่ได้กูต้องยอมตายวะ เข้าไปหาแหวนอื่นมาใส่ มาสิวะไอ้เชี่ยกูฟัน โอ้โหแม่ง โอ้ ไอสัตว์ถ้าไม่ได้จะทำให้มันติดบั๊กอย่างนั้นน่ะจะสู้ยังไงวะก็นั่นแหละครับคราวหน้าก็ต้องเอาธนูมาใหม่ก็เดี๋ยวลองเล่นดูก่อนครับแหวนก็คงจะไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นหรอกมั้งแล้วตัวละครก็จะมาโผล่ในเมืองครับหลังจากนี้ผมก็จะทำ quest ในฐานะ Hunter rank E ครับรับ quest แล้วมันจะไปอยู่ตรงไหน
อยู่นั่งที่รู้หนังสืออะ
ฉันเข้าคิวนักผจญภัยโอเค ยังไงขึ้นเต็มเลย quest ล่ากวาง quest ล่านู่นล่านี่ฆ่า slime ก่อนเลย
มึงรับจากคนด้วยนะภารกิจอ่ะ มันจะได้ทำมาพร้อมกัน
รับ เดินผ่านแล้วรวบรวมไม้ด้วยเอามาให้หมด ล่ากวางเอามา แมนเด็ก เอามา ไม้หมดอะ
ไอ้พวกหม้อเอาไว้ทำอาหารกับยานะไอ้พวก ลงตีเหล็กมันเอาไว้หลอมเหล็กตีเหล็กอะไรก็ว่าไปครับของ เวลามึงเก็บวัตถุดิบแปลกๆขึ้นมามันจะ ปลดล็อกวิธีค้าของใหม่เว้ยคน
พนักงานไม้โอ๊ตคืออะไรวะ
แปลไงมันคือไม้คทาเว้ย
อ๋ออ๋อ staff ไอ้เชี่ย <laughs> พนักงานไม้โอ๊กไอ้เหี้ย
แปลได้ระยำมากไอ้สัส
หลังจากนี้ผมก็เริ่มทำ quest ครับแล้วก็เพื่อนก็ สอนหลายๆอย่างครับอย่างการจับสัตว์หรือว่าอะไรอย่างนี้ไปตลอดทางเลยนะครับ
ถ้าอยากจับสลามมึงฆ่าสลามดอกเยลลี่สลามมาแล้วตอนที่มึงจะจับมึงก็ยื่นเยลลี่ให้มันดูอ่ะถ้าหัวใจเต็มก็จับได้ถ้าหัวใจไม่เต็มมึงก็ต้องฆ่ามันทิ้งแล้วหาตัวใหม่จับ
ไอ้เชี่ยเอ็งไม่ ยอมรับกูหรือวะ เรียบร้อยเอา
สัตว์แต่ละตัวมันใช้ของจับต่างกัน
ไม่ใช่ยังไม่ตายนี่วะ เจ้ากวางน้อยจะไปไหนหัว หัว เออ ลุยไปดิ แล้วแล่หนังไงอะ เอายังไม่ตายไอ้เชี่ย
มัน drop
เมื่อกี้กวางมันสลบอะแต่มันเหมือนตายกูก็เลยคิดกูเลยกำลังจะมันแล่หนังยังไงไอ้เชี่ยแม่งลงก็มาควิดกูต่อ ผมก็ทำ quest ตีกวางตี slime ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีคนมาแจมมอนอยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่มีอะไรครับมันยังไงมันก็ได้ quest อยู่แล้วปล่อยตีไปนะครับ
มึงก็หาคนสู้ๆแล้วกูเข้าไปแจมอ่ะกูสู้ไม่ได้วะนักเวทมันอ่อนมากเลยคนบอกให้นักเวทเกมเนี้ย
มึงจะมาแย่ง ทำไมแล้ว หัว
จนกว่าจะเวท30
เพื่อนผมบอกว่าเกมนี้สังคมค่อนข้างดีนะครับไม่ค่อยตีกันนะครับแต่ว่าไม่ทันไรเลย เฮ้ยตรงนั้นเหมือนมีรังผึ้งด้วยว่ะต้องเก็บได้แน่ๆเลย เอ้า ไอ้เชี่ยไอ้เติ้ลไหนมึงบอกว่าสังคมดีสังคมงามไงวะมันตีกูแล้วเนี่ยกูครึ่งหลอดแล้วเนี่ย
ใครตี
ฮะ
คนหรืออะไร
คนเนี่ยแหละไอ้เชี่ยไม้เนี่ยไอ้สัตว์ไม้พี่ลมพรเหรอไอ้เหี้ยเป็นเชี่ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
สังคมดีไงกูไม่เห็นโดนใครตี
อะไรของมึงวะไอ้เชี่ย มาทับลูปเหรอทับลูปไม่ได้เหรอ เป็นควยอะไรอะฮะอันนี้ดิ
กูยังไม่เคยโดนใครตีเลยคน
อันนี้ดิไปไหนอะมึงจะไปไหนอะเฮ้ยมึงจะไปไหนอะอ้าวโอ้โหเชี่ยเอ้ย
หนี
ไอ้เชี่ยแม่ง
ฟอสเหรอ
กระจอกไอ้เหี้ย
กลัวไง
โอ้ยเอ้าทำไม
ไม่ใช่เก่ง
มันตีกูได้แต่กูตีมึงไม่ได้อะ กูต้องเปิดอะไรก่อนวะเติ้ล
กด X ไงควักอาวุธอ่ะ
กดแล้วกูเปิดอาวุธแล้วแต่กูตีมันไม่ได้ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
นี่ไงได้แล้วเชี่ยมาดิไอ้สัส
skill มันป่ะใบมึงป่ะ
มาดิ น่าจะปิง เอาดิเอาดิเอาดินักธนูเหรอนักธนูไอ้นักธนู นี่นี่ไงได้ดูคลิปกูเปล่าไอ้คลิปที่กูไล่ยำนักธนูอ่ะไอ้เชี่ยอีกคลิปนึงอีกเกมนึงอ่ะ เอาดิเอาดิเอาดิทำอะไรอ่ะ เอาไงทำไงอ่ะเอาไงอ่ะทำไงทีเนี้ยเอาทำไงอ่ะทีเนี้ยเอาทำยังไงอ่ะทีเนี้ยเอาทำ อาจจะทำยังไงอ่ะ
ตาย
มีแต่ธนูเนี่ยทำยังไงอ่ะเอาหนียิ่งหมาเลยอ่ะ
ตายเหรอ มึงเวลกับมันเวลมันกับมันพอๆกันเหรอ
น่าจะพอๆกันนี่แหละมันยังตีสลามอยู่เลยเฮ้ยจุ๊บจะ ยิงไม่โดนยิงไม่โดนนะดิ
ไอ้คนผู้ชำนาญ
นี่ไงนี่ไง
ไอ้คนผู้ชำนาญจากdeepwokenเหรอวะ
นี่ไงนี่ไงเอาดิเอาเป้งเอาเป้งดีทีอย่างนี้ละมาแพลงแพรรี่บ้าหรือเปล่านี่กูถีบ นี่ไงฝาสาบสาบกูสาบเมื่อไหร่มันจะตายเนี่ย เฮ้ย
ไอ้ติวะ
เมื่อไหร่มันจะตายเนี่ยจนกูจะตายเองแล้วเนี่ยเติ้ล
ไม่รู้
โอ้กูตาย ไม่ใช่ว่ามันจะตายวะเมื่อกี้นี้
ไม่รู้เหมือนกันเพื่อน
นี่กูตีแม่งแบบว่า จนตัวเองเหนื่อยไอ้เชี่ยมันหายไปไหนแล้ววะ เหี้ยเอออยากกูเจออีกนะไอ้เชี่ย
ไม่รู้
แต่แบบว่าไอ้เชี่ยกูไล่ฟันมันอะแบบ ตั้งแต่ตรงนู้นอะไอ้เชี่ยจนมาถึงข้างในอะไอ้เหี้ยกูเลือดฟันทีละสี่ทีละสี่ทีละสี่จะแบบแต่กูฟันเยอะมากอะไอ้เหี้ยแบบอันทรง
ไอ้เหี้ยก็มึง
skill แบบทีละ10ทีละเท่าไหร่อย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยมันยังไม่ตายสักทีวะไอ้แต่
มันเวลเยอะมันเวลเยอะเปล่า
ไม่รู้อะ
เวลเยอะก็เลือด200อย่างเลือดกู280อ่ะ
ผมตีไปเยอะมากผมจำได้ว่าตอนนั้นผมตีจนแบบว่าผมเหนื่อยในชีวิตจริงอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเลือดมันเท่าไหร่นะครับก็น่าจะฟันเป็นแบบว่าเป็นร้อยอยู่อะผมว่าก็แค่นั้นแหละไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าเกิดเจอกันอีกโดนแน่อ๋ออะไรนะสังคมดีสังคมเกมนี้ดีดีไม่ค่อยมีใครฆ่ากันไงล่ะไอ้เชี่ย มาถึงมากูเปิดมาปุ๊บกูเจอคอนเทนต์เลยเชี่ย
ก็กูไม่ ตั้งแต่กูเล่นมากูไม่เคยโดนเลยนะ
เหี้ยกู
หรือว่า มึงแบบหน้ากวนตีนวะมันเลยเล่นทุกคนเกม
กูเปรี้ยวตีนเกินเลยดิอยากกูเจออีกนะไอ้เชี่ยไหมพี่ลมพรไอ้เชี่ยเดี๋ยวกูเวลก่อน
เฮียวะ
ตัดคลิปไม่ตัดแล้วไอ้เชี่ยเดี๋ยวกูเจอมึงกูไล่แทงเลยไอ้เชี่ย
ตัดคลิปเหรอ
ไม่ตรงไม่ตัดแล้วไอ้เชี่ยกูจะฟาร์มไม่ตัดเวล10กูจะมายืนอยู่หน้าเมืองเลยไอ้เชี่ยหลังจากผ่านไปไม่นานนะครับเพื่อนของผมก็มาสมทบกับผมเรียบร้อยแล้วครับ ตรงมึงคือตรงไหนอ่ะเอ้ยยังไงเจอแล้ว นี่แหละไอ้เติ้ลถ้าเกิดว่ามึงเจอไอ้เชี่ยไม้ถือธนูกระจอกกระจอกอะมึงไล่กระซวกมันเลยมันสู้มึงไม่ได้หรอก
เสกหนูลุมจับ
ขนาดกูยังเกือบชนะเลยเติ้ล
ไม่เกี่ยวขนาด
กูครึ่งกูแบบครึ่งหลอดด้วยนะ เออพอล็อกเป้าอย่างงี้ค่อยรู้สึกสนุกขึ้นหน่อย ก่อนอันนี้มันล็อกเป้าไม่ได้มัน
คนมึงเก็บ คนที่คนมึงมีเศษเมือกไหม
อะไรนะ
เศษเมือกอะไอเทมที่เศษเมือกอะ
ไม่น่ามีหรอก
นี่มึงใช่ไหมเอาเศษเมือกกูไปอันหนึ่งดิลองเทมสลามกูโชว์สักตัวดิ
อืม
มึงเอาไว้ช่องหลักอะไอช่องที่กด1 ถึง 10อะแล้วกดถือแล้วเดินเข้าไปใกล้มันจะลุกขึ้นรูปหัวใจอะก็ได้ละ หาสักตัวดิหาไอตัวสลามเขียวอะ
เศษเมื่อกดสี่โอเค
โชว์อะกดชูอะกดชูที่แล้วก็เดินเข้าไปหาสลามอะแล้วก็ดูว่ามันหัวใจมันเต็มไหม
นี่เจอแล้วเจอแล้วเอาเพื่อนเอาเปล่า กุ๊กกู้กุ๊กกู้กุ๊กกู้ เอาเปล่า แล้วไงอ่ะ
หัวใจขึ้นป่ะ
ไม่เห็นมันกดแล้วไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
ใช่เหรอ
เศษเมื่อกดชูขึ้นมา ไม่เห็นได้เลยกดคลิกย้ำๆแล้วเนี่ย
แปลว่าน่าจะต้องรับ quest ก่อนคนเอาไว้ก่อนก็ได้น่าจะต้องทำ
โอเค
quest เดี๋ยวไปทำ quest ตรง คนสอนเทมสัตว์ในเมือง
เดี๋ยวค่อยอะ quest เมื่อเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับบ้านกันเดี๋ยวกลับเมืองกัน
ไอ้คนเนี่ยตรงบ้านหลังนี้มี
นี่ไง
quest แมงเด้งรับยังไอ้คนเนี้ยคนแก่เนี่ย
เออเห็นแล้วกำลังจะวิ่งไป
รับแล้วรับข้ามแมงเด็กตรงนี้ขึ้นดีอยู่
ไหนอะ
นี่ตรงนี้เนี่ยดึงแมงเด็กออกมาจากฝัก ดึงออกมาจากฝักแล้วถอยหลังก้าวนึงนะแล้วค่อยเข้าไปฟันนะไม่งั้นมันลองแล้วมึงสลบไปเลยไอ้พวกเนี้ยดึงฝักมา
อ๋อ
บอสแล้วก็มีบอสแมงเด็กอยู่เป็นหลุมอยู่ในนั้นนะเข้าไปในหลุมแล้วเจอบอสแมงเด็ก
แล้วส่วนของลุงนี่คือ เชี่ยอะไรเนี่ยไอสัตว์แวนเด็กเป็นล้านเลยเชี่ย
คนกูช่วยมึงฆ่ามึงได้เปล่าวะลองดู
น่าจะได้ป่ะเมื่อกี้นี้เหมือนไม่รู้อะลองดูอะ
ขอลองฆ่าดูนะมึงได้ไหมดูเพจนะ
เออ
ได้ไหมเมื่อกี้
ไม่เหมือนไม่ขึ้นนะขออีกทีดิ กูอาจจะต้องสะกิดอะเติ้ลอาจจะต้องตีด้วยอะ
อ๋อต้องเปิดใช่ไหมต้องมีเปิด
เออ นี่กูดึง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  คือยีกูเน้นไวไอ้เหี้ย
ควรเชิญ
ไอ้เติ้ลกูสะกิดแล้วเติ้ล โอ๊ยอ้าวกูหลบกูหลบเลยไอ้เหี้ย
ส่งหนูไปแล้วส่งหนูไปกัดให้แล้ว
อันนึงกูสลบไอ้เหี้ย
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมากัดเต็มเลย
เมื่อกี้นี้ไม่ได้กูสลบไปก่อนนี่ตัวนี้ตัวนี้ ไม่ทันไอ้เชี่ย ไวเกินไอ้เชี่ย หนูแม่ง
เอ้กูดูยืนดูมึง
หนูแม่งกินพืชเก่งว่ะ
กูยืนดูมึงก็ อะไรนะ
หนูแม่งกินพืชเก่งเออได้แล้วได้แล้วอีกทีนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึง
กูบอกแล้วมึงไปดูถูกหนูกูเนี่ยกูบอกแล้วหนูแรงนะเว้ย
ผมก็ทำ quest ไปเรื่อยๆครับ แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าผมจะเจอกับโจทย์ของผมเอง
กูงง quest ไหนถามได้นะกูนั่งแปลมาเยอะอยู่เหมือนกัน
เฮ้ยเต้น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 มานี่มานี่มานี่ไอ้เชี่ยเอาไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยไม้พี่ลมพอเนี่ยเอาดิ
ไหนคนไหน
ไอ้เนี่ยอยู่ข้างหน้ากูเนี่ย
มึงฟันมัน อยู่ในเมืองทำไม่ได้ดิมันจะวิ่งเข้าเมืองอะดิ
กูเดี๋ยวกูต้องรีบฟังมันก่อน
ตามมันเลยตามมันไปเราจากเมืองกูใส่ให้
เอ้ยมันออกนอกเมืองเต้นออกนอกเมือง
แค่แต่กู
นี่ไงไอ้เชี่ยเอาดิเอาดิเอาดิกูฟันแล้วกูฟันไง อ้าวแล้วกูฟันไอ้ธนูไอ้ธนูเออพ่นไฟแต่มันเออ เอามันดิเออกูมีลูกพี่เว้ย เอาหน้าทิ่มเลยเดหน้าทิ่มเลยหน้าทิ่มเลย นี่กูแทงกูแทง โอ้ย
โอ้ย NPC นั่นน่ะไม่ใช่คน
เออ นี่หนูเพื่อนกูกัดหนูกัดไอ้เหี้ยมึงเจอนักรบหนูกูหน่อยไอ้เหี้ยโครงกระดูกไม่ใช่หนูไอ้เหี้ย จะไปไหนเฮ้ยจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนฮะมึงจะไปไหน
ไม่ได้อยู่
หนีกูไม่พ้นหรอกหนีกูไม่พ้นหรอกไอ้เหี้ยกูอะผู้เล่น deepwoken ไอ้เหี้ยกูอะหนีมากกว่ามึง นี่ไงเอาดิเอาดิมาดิ นี่ไง มึงจะวิ่งไปถึงไหนอะ
โหมันลากไปหาบอส ไปไหนแล้วกูหาพวกมึงไม่เจอ
มันอยู่ในถ้ำหมี
ในถ้ำเหรอ
เออ เอาดิอ่ะ มึงโดนตีอ่ะมึงโดนตีอ่ะมึงคิดว่ากูไม่รู้เหรอ trick อย่างเงี้ยอ่ะพ่นใส่มันเลยเต้นพ่นใส่มันเลย มันออกไปแล้วออกไปแล้วมันออกไปแล้ว เต้นหนีไปเลยถ้าเกิดโดนหมูป่าไล่อ่ะหนีไปเลย
ดูดมานา เวทมหาเวทกู นี่ไงกูชาร์จมหาเวทอยู่ มหาเวท เสกหนู โอ้โหเรียบร้อยคนตายแล้ว
ว้ายว้ายว้ายเหี้ยว้ายเหี้ย
ไอ้คนหมูเห็นไหมช่วยกูก่อนไอ้เหี้ย ช่วยบอสหมูช่วยกูตีบอสก่อนดิเสร็จอย่าเพิ่งดีใจเพื่อนมึงโดนหมูขวิดกับตายเสร็จ เออ มึงบอกมันถามว่าอะไรมึงพิมพ์บอกมาดิ
ช่างมันปล่อยไปกูไม่สนใจ
วัดดูอะไรอ่ะไม่ใช่มึงจะได้บอกมึงทำมันก่อน
คนละคนไอ้นี่มาทาโกะนี่
ฮะ
ไอ้นี่มาทาโกะคนละคน เอากูตายเติ้ลไอ้เหี้ยมาแต่ดูไอ้เหี้ย
เอากูก็ตายแต่
อ่ะไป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 เรื่องปกติ <laughs> เอ้ยเหี้ยมีความสุขไอ้เหี้ย
<laughs> มีความสุขแบบคน
เออผมได้ล้างแค้นแล้วรู้สึกว่าใช้ได้เลยทีเดียวรสชาตินี้โอเคแล้วเราก็กลับมาทำ quest ปกติกันดีกว่าครับคนนี้เหรอ เสร็จสิ้นทั้งหมดโอเค เร็วขึ้นแล้วเวล4แล้ว แล้ว quest มันจะขึ้นมาอีกยังไงอะ
มึงรับครบ5ครั้งครบ5 quest ยังอ่ะ
กดมันทุกอันเลยเมื่อกี้เนี่ย
เอาเหรอมันก็ทำให้ครบ5อันแล้วไปส่ง quest ที่เดียวไปส่งไอ้คนที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์เลือกคำว่าส่ง quest อ่ะ
อ๋อ ได้ค่าคนแล้วมีความสุข เล่นเกมนี้ได้ยาวแล้ว
<laughs> เป็นที่อะไรเดช
<laughs>
โรคจิตเลย
คือเล่นเกมนี้ได้ยาวแล้ว
แล้วไปโดนหมูป่าฆ่าสองคนเลยสัส
ไม่เป็นไร มอนฆ่ามันไม่ได้เจ็บปวดอะไร
ไอ้คนอยู่ไหนกูอยู่ตรงที่มันอยู่เมื่อกี้กูจะพามึงไปฆ่าไอ้สลามดำแล้วตรงที่กู
กูอยู่ตรงลุงอ่ะลุงรับ quest แมนเด็กอ่ะ
ในนั้นมีสลามดำลองสู้ดูก่อนถ้าไม่ไหวเดี๋ยวกูช่วย ไอ้พวกนี้สลามดำเขาว่าแม่งสัตว์ meta เลยถ้ามึงเล่นสายดาบหรือสายในแท้งอะเพราะพิษมันแรงมาก กูไปอ่านมานะ ถ้ามึงจับมันอะ ไอ้เมือกโอสอะไรนะอันนั้นไว้จับมัน
อ๋อ โอ้ยกูได้ชิ้นส่วนโอดำมาแล้ว
ไอ้นั่นแหละเอาไว้จับไอ้พวกนี้ได้ด้วยคนชูใช้ชูเหมือนไอ้สลามเขียวแหละแต่ว่าเอาไว้ส่ง quest ก่อน quest มึงให้หายนี่เหมือนกัน
ขาดอีกอันนี้โอ้กูติดพิษโอ้โอ้แย่แล้ว แย่แล้ว
คน ไอ้คนไปยืนในทาง
โอ้ อา จะตาย
คิดไม่ถึงตายเปล่าหรือ
โอ้โอ้โอ้
คิดไม่ถึงตายไม่ถึงตาย
เออ เออฉันยังรอดมาได้เลือดเหลือหก
ไอ้คนมีอาหารกินเปล่า
ไม่มีเลยแป๊บนึงนะ
กูทำอาหารให้กูทำอาหารให้
มี เนื้อกวางดิบอ่ะเดี๋ยวกูไปทำอาหารก่อน เดี๋ยวมาดูถูกผู้เล่น deepwoken นี่เหี้ย
สมมติมันพาพี่มาเวล40ไปเลย
ช่างหัวมันดิ <laughs> ก็มันมีอ่ะก็เหมือนกูมีนั่นแหละ
ตอนนี้เวลตัน40แต่อีกสักครั้งเนี่ยมันจะปรับเป็นตัน60มั้ง อ๋อนี่ไอ้โกนดู
เอ้ยเอาว่ะแค่นี้ก็ไม่ต้องกลัวใครละ
เวล20เวล20ขี่ได้ไว้ก่อน
เศษเมือกเอามาทำยาแก้พิษได้ใช้สักสอง
เฮ้ย เก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้จับสัตว์ก่อนนะ
มันใช้เยอะปะ
อะไรนะ
มันใช้เยอะระดับหนึ่งปะ
แล้วแต่ดวงมึงอ่ะ
โอเคงั้นเก็บไว้ก่อน
ขึ้นแนวหัวใจ
ไม่เห็นได้เลยแป๊บนึงนะ กดอะไรผิดปะเนี่ย ก็เนี่ยก็กดเมือกออกมาใช่ไหมแล้วกูก็กดคลิกใช่ปะ
มันไง
ไม่เห็นได้เลย
มึงฟันมันก่อนฟันมันก่อนค่อยชู
อ้าว
เรียกมันก่อนฟันมันให้เลือดเหลือน้อยๆก่อนกูไม่รู้ต้องทำอย่างนี้แบบเหมือนจับโปเกมอนก่อน
ไอ้เหี้ยโปเกมอนเหรอ
เฮ้ย
เศษเมือก เออกด
ใช่ ต้องให้มัน active ก่อนไว้ก่อน
แล้วไงต่อ
รอดูลุ้นหัวใจเว้ยถ้าหัวใจแตกมันสีดำแปลว่าไม่สำเร็จถ้ามันสำเร็จจะเข้าตัวมึงเลย
เย
เฮ้ยจับได้เลย่นี่ไอ้คนดูดิกูจับแม่ง5 ทีกว่าจะได้
เอ้ยไปไปไปเอาสลามสีดำด้วยไป เพื่อนเอาไป เฮ้ยไอ้เหี้ยสลามมันตีเติ้ลเก็บสลามไงอะ
กดทีครั้ง
กดแล้ว ตายไปแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวก็ฟื้น เดี๋ยวกดวิธีเรียกก็กดทีครั้งเหมือนกัน ขอให้ได้ก่อนจับยากที่ไหนเนี่ย
เย
ได้เหรอ้ เหี้ยดวงมึงดีจังวะไอ้สัสกูจับ
ดวงดีกับสละกูอ่ะมินุรุไอ้เหี้ยมินุอะไรนะชื่ออะไรนะ
ไม่ดวงดี มิรุมุ
เออมินุมุไง แล้วผมก็ทำ quest ของชาวบ้านแถวนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าตอนนี้ผมน่าจะพร้อมที่จะไปตีบอสแล้วไอ้เติ้ลบอกว่ามันมี เป็นหลุมอยู่ใช่ไหม อ๋ออันนี้หรือเปล่าวะ อ่า โอ้ยมืดจังอะ นี่คือการผจญภัยของเอลหนุ่ม ไหนอะมันเด็กคิง อ๋อเจอแล้ว Battle Aura อุ้ย
ไหวเปล่าไม่ไหว
ตื่นตื่นแล้วตื่น
ไม่ไหวเดี๋ยวไปช่วย
โอ้โหที่ระเบิดที่อะไรเต็มไปหมด โอ้โหมันปิงอ่ะ ไอ้เจี้ยแม่ง ปาก้อนหิน โคตรนานเลย แพรรี่ไม่ได้อย่างนั้นน่ะ โอ้โหแย่ละ
ตุยก่อน
ยังแต่เกือบแล้ว โอ้โหกูตีมันเลื่อนลดไปสองหลอด แต่มันจะตีกูจะตายแล้ว
ตัวมันเหี้ยอยู่ป่ะ
มันเหี้ยตรงที่มันไม่สามารถป้องกันหรือ parry ได้เลยเพราะว่ามันแหลกอ่ะ
ย้ายเซิร์ฟดิ
มันก็ไม่มีเซิร์ฟไหนอ่ะมันมีเห็นกูเห็นแต่เซิร์ฟอเมริกา โอ้แตก น่าต้องเวลขึ้นมากกว่านี้อะมั้งเพราะว่าตอนนี้แบบรู้สึกมันไม่ไหวเลย
ก็ไปฆ่าไอ้ตรงที่อยู่ในบ่อน้ำในหมู่บ้านอ่ะตรงที่ตกปลามันจะมี น่ะจะมีปลาอยู่ในไม่ใช่ไอ้บ่อน้ำที่มีคนตกปลาอยู่คนที่มันไปรับ quest ง่ายๆฆ่าถึงก็ได้อีกทีแล้วในน้ำมีอยู่ตัวหนึ่ง
อ๋อ
ว่ายอยู่
มา
แล้วก็มีภารกิจให้ตกปลาก็ซื้อเบ็ดจากมันเอาเงินไปซื้อเบ็ดก่อนนะ แล้วก็ตก
โอ้ยไอ้เหี้ยท่านี้คุ้นๆ
ลูกๆมันด้วยเนี่ย
โอ้โหเหี้ยคงสว่าน
ตัวมันเฮี้ยอยู่นะคุณ
วงสว่านไอ้เหี้ย
ตัวมันเฮี้ยอยู่นะ
แล้วไม่ให้กูรับตั้งแต่เวลหนึ่งบ้าเปล่าเดี๋ยวไอ้เหี้ย จะตายแล้วเนี่ยเวล8เนี่ยไอ้เหี้ย
มันเก่งไหมคุณ
เฮ้ยกูลืม เรียกสลาม ออกมาสลามน้อย
โดนเลือดมึง อย่าโดนมันกัดนะไอ้เนี่ย เดี๋ยวสลามแรงอยู่
สลามกูตายไปแล้ว
เราเหนียวแล้วก็รอให้มันตีมึงได้ โดนไอ้โจน
อ้าวป้องกัน
มึงได้
เอื้อ
โดน
จะกันเอ้ย
ถึกที่หมายเลย
ไอ้เหี้ยเออแต่ไม่น่านหมดแม่งอย่างเหี้ยเลยเติ้ล
แล้วมันถึกมันโคตรถึกเลยนะคุณ
โคตรถึกเลยกูตีตั้งนานไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงบ้าปะเนี่ยมึงให้นักผจญภัยแรงอีมาเริ่มใหม่อยู่ดีก็ ให้ไปกระโดดสู้กับไอ้ตัวฮิโอกเนี่ยนะ ออกมาเลย
ไอ้เหี้ย มันไหวเลย
โอ้ยเอ้ยมันมีเสียงเหมือน deepwoken เลยเสียงตึ้งอ่ะแบบที่แปลว่าแบบกันไม่ได้อะ
พอกันไม่ได้มันก็โดนขย้ำขย้ำขย้ำเลย กูให้มอนเกมที่เนี่ยจันไรอยู่ดีโมเคน
เฮ้ย
ตายแล้วไม่เริ่มใหม่
อืม
มอนท่ามันเฮี้ยไว้เกมที่นะกันไม่อยู่ด้วย ท่ามันแกปเปอร์เลอร์ไอ้แบบท่ามันมวยปั้มใส่มึงเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยกูได้ยินเสียงแล้วนะไอ้สัส ไม่ทันนี่เหี้ย
ไอ้เราไอ้ชนะก็ได้คน
ตายเหอะไอ้เหี้ยกูตายแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ย กูสั่งเวยให้มึงสองรอบแล้วเนี่ยมึงมาสู้กับบนบกมาไอ้เหี้ยเอ้ยในน้ำมันสู้ลำบากไอ้เหี้ย
ไม่ตาย ใช่กิ้งก็ยากเลยคนไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ใช่อ่ะ
เออเออเออ
เฮ้ยสลามแทงที่อยู่รอบนี้ ไปจับหมูป่าไหม หมูป่าเลือด300-400อ่ะไม่
เอาเฮ้ย อ๋อนึกว่าบั๊กไอ้เหี้ยเฮ้ย
ไอ้ท่านี้เหี้ยคน
ไม่ถ้ามันท่ากัดไง
เฮ้ยมีคนมาช่วยก่อนมีคนมาช่วยรอดแล้ว
เฮ้ยเอาว่ะไอ้เหี้ย
ละชนะแล้วมีคนมาช่วยสบายแล้วเกมเหี้ยเนี่ยขอแค่2คนนะ
เออเอ้ยจูแต่ว่ากูอยู่คนเดียวก็ชนะเมื่อกี้เนี้ย เลือดกูเหลือเยอะ
มั่นใจเมื่อกี้ที่แรงๆอาจจะหมัดมันก็ได้ไม่คน
มันไม่แรงเท่าไหร่หรอกแม่งเอ้ยมึงอย่าเที่ยวส่ง quest ให้ใครอีกนะไอ้เหี้ยนี่แม่งไอ้ NPC แบบไอ้เนี่ยการ์ตูนแบบปวดตับไอ้เหี้ย
อะไรวะ
เออเออเออ quest rank E น่ะเออไปช่วยจัดการปลาในบ่อน้ำให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปเยอะว้าวแล้วก็แดกพวกเพื่อนพระเอกตายหมดอะไรเงี้ย
เรื่องนี้อะไรเนี่ยจะอยากดูอะ
ไม่อะเฮียก็พูดไปงั้นแหละ และนี่ก็เป็นคลิปแรกของเกม Rune Slayer นะครับก็เป็นโหมดเรียนรู้นะครับเพื่อนผมก็แนะนำอะไรตลอดทั้งคลิปเลยก็ลองนู่นลองนี่ไปเรื่อยๆนะครับมีตีกับคนบ้างนิดหน่อยก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับโอเควันนี้ผมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ